สวัสดีค่ะ สวยแค่ไหนแต่ตัวเหม็น คนก็เมิน ไม่สวยมากแต่เดินผ่านแล้วหอมรู้สึกอยากจะวิ่งตาม ก็ต้องเลือกน้ำหอมดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็แนะนำนะคะน้ำหอมสายมูนะคะ เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพนะคะ ติดทนทั้งวันนะคะ การันตีฉีดเช้านะคะ หอมถึงเย็นนะคะ ฉีดที่สามีหอมถึงภรรยาเลยทีเดียวนะคะ ก็กลิ่นสี ฝาสีแดงนะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะว่ากลิ่นหอมตัวเนี้ยชื่อ Magic Perfume นะคะก็มันอาจจะกลับนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นอัดวิดีโอค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเป็นฝาสีแดงนะคะ ชื่อกลิ่น ไฮพรีส นะคะ ไฮพรีส นะคะ ก็จะเป็นออกแนวหอมดึงดูดนะคะ เย้ายวนเซ็กซี่นะคะ มีสไตล์เป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลิ่นนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของเรียกความรักเรียกความเมตตานะคะ ความหลงไหลรวมไปถึงเรียกทรัพย์นะคะ คือจะมีเสน่ห์ในตัวนะคะ เรียกความปังนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เน้นเป็นกลิ่นนี้ได้นะคะ กลิ่นนี้ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะที่ใช้กันนะคะ ซื้อเป็นของขวัญเป็นของฝากอะไรก็ได้นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่สามารถให้เป็นของขวัญได้นะคะทุกคน Magic Perfume นะคะ สนใจยังไงก็คลิกลิงก์แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ หรือไม่ก็ไปที่แฟนเพจนะคะ Magic Perfume นะคะ หรือสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ก็ได้นะคะ ใน Shopee จะเป็นราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าใครสั่งซื้อแล้วนะคะ ฝากรีวิวให้ด้วยนะ ตอนนี้ทำโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะใน Shopee สำหรับวันนี้นะคะ ก็แนะนำแค่กลิ่นนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นอื่นนะคะ เราจะมาทำคลิปรีวิวให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ